ดวงการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีที่ชะตาพลิกผัน ปุบปับจับเงินล้าน ได้บ้านแถมรถ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาตรวจเช็คดวงด้านการเงินแบบจัดเต็มนะคะของทั้ง สิบสอง ราศีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาเช็คกันนะคะว่าราศีที่ดวงชะตานะคะจะมีการพลิกผันนะคะเป็นราศีที่ดวงดีแบบปุบปับได้รับโชค โดยในวันนี้นะคะเราได้นำข้อมูลคำพยากรณ์จากหมอช้างมาฝากทุกคนกันค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยละกันนะคะราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ การเปลี่ยนแปลงของดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ จะส่งผลกระทบต่อชาวราศีเมษมากพอสมควรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ปีนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ การวางแผนในการใช้จ่ายใช้สอยไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีนะคะ จะเป็นการส่งเสริมดวงให้มีการจ่ายอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบค่ะ แต่ถ้าไม่มีการวางแผนใดๆไว้เลยนะคะ อาจจะมีเหตุที่จะต้องเสียเงินออกไปแบบเปล่าประโยชน์ก็ได้ จังหวะดวงในปีนี้นะคะ เหมาะกับการลงทุนใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นไปในลักษณะการขยับขยายต่อยอดธุรกิจค่ะ แต่ในปีนี้นะคะ ควรงดที่จะให้เพื่อนให้ญาตินะคะ ให้คนรู้จักใกล้ชิดหยิบยืมเงินนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนค่ะ หรือว่าเป็นการที่ติดตามทวงถามทวงเงินค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปกับราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดวงดาวที่ดีที่สุดยังคงสถิตอยู่ในราศีพฤษภค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องนะคะ ทั้งปีเลยทีเดียว อยู่ในช่วงปีที่ดวงโชคลาภมาแบบจัดเต็มค่ะ การลงทุนที่มีความเสี่ยงนะคะ โดดเด่นมากๆ มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด และในปีนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้ต่อยอดนะคะ ขยับขยายทำธุรกิจใหม่ๆอีกด้วย ซึ่งในปีนี้นะคะ ดวงของคุณเนี่ยจะเหมาะกับธุรกิจประเภทอาหารการกินเป็นที่สุดเลยค่ะ อีกทั้งในส่วนของรายได้ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีช่องทางใหม่ๆที่จะเป็นไปในลักษณะการหาเงินได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการกับรายจ่ายต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะ กับราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นปีที่ดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ อุปสรรคปัญหานะคะ หรือว่าการสู้ชีวิตของคุณจะหมดไป ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วค่ะ การเงินนะคะถือว่าดี มีความคล่องตัวมากขึ้นตลอดทั้งปีเลย ปัญหานี้นะคะจะลดน้อยลงค่ะ เพราะในปีนี้นะคะจะมีรายได้ มีรายรับเข้ามา หลายช่องทางนะคะ มีเข้ามามากขึ้นนั่นเอง หาเงินได้จากในหลายๆงานเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีดวงโชคลาภที่ดีด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมนะคะ สนับสนุนคุณ ซึ่งเป็นผลให้คุณค่ะสามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้น ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะต่อยอดในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวในการที่จะสร้างฐานะของคุณค่ะ ต่อไปกับราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎ ดวงดาวนะคะ ส่งเสริมให้กับราศีนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในปีนี้ค่ะ การเงินมีจังหวะดวงที่ดีนะคะ ปัญหาหนี้สินต่างๆจะมีทางออกแล้วก็จะคลี่คลายจบลง ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ จะมีดวงทางด้านการเงิน แล้วก็มีโชคลาภที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีพลังค่ะ มีเกณฑ์รายได้ที่ดีด้วย แต่ว่ามีปัญหานะคะของปีนี้ก็คือจะมีรายได้ที่จะมาจากความล่าช้าอยู่บ้าง มีปัญหาในการเบิกจ่ายค่ะ ดังนั้นจะต้องวางแผนนะคะ เตรียมพร้อมรับมืออย่างรอบคอบ อาจจะมีเงินทุนนะคะ เอาไว้หมุนเวียนในส่วนนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินก้อนใหม่ตามเข้ามาค่ะ ราศีต่อไปนะคะกับราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ถึงแม้ดาวเสาร์นะคะ ได้ย้ายออกจากดวงไปแล้ว แต่ก็ยังมีพระราหูนะคะ โคจรย้ายเข้ามาแทนที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ กลับส่งผลดีด้วยซ้ำไปนะคะ การเงินเนี่ยอยู่ในช่วงปีที่ค้นพบช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆมากขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งนะคะราศีสิงห์เนี่ยจะติดอันดับราศีดวงเฮงประจำปีนี้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะนะคะโชคลาภจากการลงทุนจากการเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะคะ โชคด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีความโดดเด่นอย่างมากอีกด้วย แต่ในปีนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดนะคะข้อขัดแย้งทางการเงินได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ หลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ เราจะต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เพื่อเป็นสิ่งยืนยันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ พระราหูได้ย้ายออกจากดวงแล้ว แต่ราศีกันนะคะยังจะต้องเจอกับดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาแทนที่ ซึ่งจะส่งผลให้การงานนะคะจะต้องเจอกับภาระกับความรับผิดชอบที่อาจจะมีมากขึ้นนะคะ อาจจะหนักขึ้นค่ะ แต่ดวงดาวนะคะด้านโชคลาภโดดเด่นไปตลอดทั้งปี มีเงินทองมากองตรงหน้าอย่างไม่คาดคิด หรือว่าบางคนนะคะที่มีโชคนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็จะดีนะคะ มีเข้ามาร่วมด้วยถึงแม้ว่ากระแสดวงนะคะในบางครั้งเนี่ยดีขึ้นไปแล้วแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของทุกขลาภที่จะมีตามเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามายุ่ง เข้ามาวุ่นวาย เข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะ เข้ามาจัดการต่างๆนะคะ เป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาที่จะตามมานะคะ เป็นปัญหาที่เข้ามากวนใจนะคะ หรือว่าอาจจะถึงขั้นนะคะมีคดีความฟ้องร้องกันตามมาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ หน้าที่การงานเติบโตก้าวหน้า ผู้ใหญ่เจ้านายมองเห็นนะคะ ฝีไม้ลายมือของคุณ มองเห็นความสำคัญของคุณนะคะ ในการทำงานมากขึ้น ส่วนด้านการเงินนะคะ ปีนี้เนี่ยดวงการค้าการขายนะคะค่อนข้างดีค่ะ มีความโดดเด่น เกณฑ์รายได้นะคะ อยู่ในจุดที่ถือว่าดีเลยทีเดียว แต่ปัญหาในปีนี้นะคะ ไม่ใช่รายได้ค่ะ แต่ก็คือจะเป็นในลักษณะการเก็บออม แนะนำให้รีบวางแผนเก็บเงินในรูปแบบต่างๆให้มากขึ้น เช่น อาจจะนำเงินนะคะไปลงทุนต่างๆ ให้เกิดการต่อยอดที่ดี แล้วก็ควรที่จะสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่จะต้องหยิบมาหมุนจ่ายค่ะ การใช้จ่ายปุบปับนะคะ ในยามฉุกเฉินเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอในปีนี้ค่ะ มาถึงราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นปีแห่งการที่จะบุกเบิกเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่จะต้องสู้นะคะ แล้วก็ลุยกันแบบว่าอย่างสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวตั้งแต่ต้นปีค่ะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นค่ะจะส่งผลดีกับตัวคุณนั่นเอง จังหวะดวงในปีนี้นะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนเพิ่มเติมในปีนี้ มีการหมุนเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ค่ะที่จะได้รับโชคลาภนะคะ มาจากทางอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วย บางคนนะคะจะได้รับการโอนทรัพย์สินได้รับมรดกที่ดินนะคะ สำหรับรายได้อื่นๆก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่ก็ราศีพิจิกนะคะ ยังสามารถที่จะบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีในตลอดทั้งปีอีกด้วย ราศีต่อไปนะคะคือราศีธนูนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูนะคะดวงความช่วยเหลือโดดเด่นมากๆเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งผู้ใหญ่เจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้แต่ลูกค้าที่จะช่วยเพิ่มยอดขายต่างๆนะคะในส่วนของการเงินนะคะปีนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินนะคะกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองมากขึ้น รวมถึงรายจ่ายในเรื่องของการทำมาหากินต่างๆด้วยค่ะ ถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุนเพื่อตัวเอง สำหรับรายได้นะคะยังคงมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลายช่องทางนะคะ รวมถึงรายได้จากด้านดวงนะคะ ด้านโชคลาภอีกด้วย แต่ต้องประมาณกำลังของตัวเองนะคะ ให้เหมาะสมให้ดีด้วย ถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ จะต้องอยู่ในความที่พอดีกับตัวเองค่ะมาถึงราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ อิทธิพลของพระราหูนะคะ ส่งผลต่อการทำงานกับคุณอย่างมาก ในปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานหนักค่ะ จะต้องต่อสู้มากขึ้น ยกให้เป็นปีนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ ในแบบที่คุณอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากมายนะ ส่วนการเงินนะคะ ปีนี้พระราหูอยู่ในจุดที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ซึ่งหมายถึงการมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองนะคะ จะต้องจ่ายออกไปนะคะ ดวงลักษณะนี้เนี่ยจะต้องหาทางป้องกันนะคะ ก็คือจะต้องมีการวางแผนนำเงินไปลงทุนต่อยอดนะคะ หรือว่าลดหย่อนภาษีเพื่อแก้เคล็ดนะคะ ดวงที่จะเสียเงินนี้ให้เกิดประโยชน์ ไม่เช่นนั้นนะคะ อาจจะมีเหตุที่จะต้องเสียเงินแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะคะ เป็นรายจ่ายก้อนโตเข้ามาทีเดียวค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะยังจะมีเกณฑ์ที่จะต้องสูญเสียทรัพย์สินอีกด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ดวงด้านการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พระราหูโคจรเข้ามาเยือนราศีกุมนะคะ ส่งเสริมให้การทำงานของคุณค่ะ มีพลังมากขึ้น หลายสิ่งที่ไม่เคยจะ ได้ทำนะคะ หรือว่าจะได้รับเนี่ยก็ จะเป็นในลักษณะการได้รับ การยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในความสามารถของคุณนะคะมากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องการเงิน ราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่จะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ ดีนะคะ เรื่องรายได้ที่จะมีมากขึ้น มีหลายช่องทาง ปีนี้นะคะจะได้พบกับช่องทางที่ทำมาหากินที่ดีที่เหมาะกับคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ยังมีดวงในเรื่องของโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมอีกด้วย สำหรับรายจ่ายต่างๆนะคะ จะค่อยๆลดน้อยลงค่ะ หนี้สินนะคะก็มีหนทางที่จะคลี่คลายแล้วก็เบาบางลงด้วยค่ะมาถึงอีกหนึ่งราศีนะคะ ก็คือราศีมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ราศีมีนเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากดาวเสาร์ แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสนะคะทำมุมในองศาที่ดีค่ะ ถึงแม้ชีวิตนะคะจะต้องพบเจอกับการทำงานหนัก มีภาระความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ว่าจะมีความสำเร็จอยู่ข้างหน้าคุณแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อยู่ในช่วงปีที่รายได้ไหลเข้ามาเทเข้ามาค่ะ เพราะ คุณเนี่ยทำงานหนัก เรียกว่ายิ่งขยันก็จะยิ่งได้เงินเยอะ รวมถึงนะคะยังมีดวงโชคลาภเข้ามาร่วมด้วยในปีนี้ แต่โชคลาภนั้นเนี่ยก็จะ อาจจะเป็นในลักษณะแบบทุกขลาภได้ ดังนั้นนะคะอย่าลืมแบ่งเงินนะคะนำไปทำบุญนำไปบริจาคบ้าง เพื่อที่จะลดความแรงของดวงทุกขลาภให้น้อยลง โดยรวมแล้วนะคะ การเงินเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีเลยทีเดียว มีรายจ่ายน้อยลงนะคะ แต่ว่ามีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้น ทวีคูณเข้ามามากขึ้นค่ะ